สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้เรากลับมาอยู่ใน อีเวนต์แข่งขัน <coughs> StarCraft Evolution League ครั้งที่ 1 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะในวันนี้นะครับเราอยู่กับคุณ GG Shin นะฮะ ในตาแรกนี้เขาเล่นเป็น Zerg สีแดงอยู่ที่ฝั่งขวาบนนะเป็น Zerg จาก StarCraft 2 นะส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะคุณฮอนโมโนนะฮะเป็น Terran จาก StarCraft ภาคแรกนะสีน้ำเงินอยู่ที่ฝั่งซ้ายล่างนะครับผม สังเกตจากโมเดล unit ก็ได้นะ SCV นี่ก็ อันนี้จริงๆมันเป็นเขาเรียกว่าไงมันมี skin ไม่แน่ใจว่าเป็น skin ขายอยู่หรือเปล่านะฮะตอนนี้รู้ตัวว่ามี ให้เลือกอยู่ในแถบ skin อยู่นะ Classic SCV นะแล้วก็ Classic Command Center นะ นั่นแหละครับอ่ะ ในตาแรกนี้เราอยู่กันใน map Alcyone ของ ESL นะฮะซึ่งฝั่งสีน้ำเงินนะคุณฮอนโมโนเนี่ยก็ทำproxy barrack นะ3จุดเลยนะครับผมโอ้โหอย่างเดือดเลยนะฮะอย่างเดือด แล้วมันจะเป็นยังไงล่ะเนี่ยแต่ว่าเขาทุ่มทุนทุกอย่างในการสร้าง barrack ตั้ง3หลังเลยนะฮะผมว่ามันเยอะไปนะ โอเคเสร็จปุ๊บกด marine มาเลยนะฮะโอ้โหเหมือนว่าฝั่ง คุณฮอนโมโนนี่คือต้องการที่จะเอาคะแนนให้ได้อย่างไวๆเลยนะฮะต้องการที่จะ rush นะครับ <coughs> ซึ่งก็เข้าใจได้นะฮะ ส่วนฝั่งสีแดงนะฮะ GG Shin ก็เล่น Hatch Gas Pool นะฮะ แก๊สมาแล้ว Spawning Pool ก็กำลังจะตามมานะครับแล้วตรงนี้ว่ายังไงเอ่ย SCV ทำอะไรเนี่ย Patrol อ่ะ Marine ออกมาแล้วนะครับส่งไปโจมตีเอายังนะฮะยัง รวมพลกันก่อนอาจจะเอา SCV ไปวางบังเกอร์ก็ได้นะ ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงโอเคตอนนี้ SCV วิ่งสวนไปฝั่งสีแดงน่าจะเห็นอยู่แต่ว่าสีแดง ลอยเข้ามาถึงนี่ก็ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะฮะ ว่าข้างในนี้ ไม่มีอะไรเลยก็ต้องเห็นสิถ้าเข้ามาข้างในอ่ะโอเคดูแต่ว่าตอนนี้นะครับฝั่งสีน้ำเงินมาแล้วนะฮะ ลงบังเกอร์เลยครับอย่างที่คิดไว้เลยนะฮะมีบังเกอร์1 SCV มาอีก3นะฮะ <laughs> ไม่3นะครับ4แล้วครับจังหวะนี้โอ้โห Zergling ออกมากี่ตัวนี้ก็โดนยิงหมดเลยนะฮะผมว่า base 2นี้ใช้สร้าง unit ไม่ได้แล้วนะ ต้องมาสร้างที่ base แรกนะ Roach Warren โอ้โหฝั่งสีแดงขึ้น Roach เลยนะ ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับถ้าไม่ขึ้น Roach นี่ก็ สู้ไม่ได้นะฮะเพราะ Zergling มันเป็น unit melee นะฮะโจมตีระยะใกล้นะครับต้องเอา Roach มา tank ทุย ลิ้นพันกันอีกแล้วต้องเอา Roach มา tank นะฮะ มานั้นตรงนี้ยังไงครับโดนรุมนะฮะ โอ้โหโดนตายไป9ตัว10ตัวเรียบร้อยครับยังไงฮะ SCV แตก มี Queen ออกมา Queen ช่วยยิงยังไงครับ Queen แตกเรียบร้อยครับ Zergling วิ่งมาโอ้โหแล้วฝั่งสีน้ำเงินเอา Marine หายออกมีมาเติมอยู่นะฮะจังหวะนี้ โอ้มีคลิปไหลขึ้นมาบนตัวโมเดลนี้ด้วยนะสวยงาม เป็น custom model ที่มีเขาเรียกว่าอะไรนะมี dynamic ร่วมกับ สภาพแวดล้อมนะฮะโอเคแล้วสุดท้ายฝั่งสีแดงก็ GG ไปนะฮะโอ้โห ก็ไม่น่าแปลกใจนะครับผมเจอ bunker rush เข้าไปสักขนาดนี้นะฮะ ไม่ได้ทันตั้งตัวเลยนะฮะอ่ะสำหรับตาแรกนี้นะครับคุณฮอนโมโนก็ได้คะแนนนำขึ้นไปก่อนนะฮะ อ่ะไปที่เกมต่อไปกันได้เลยนะครับ มาต่อกันในเกมที่2นะฮะ คุณจีจีชินนะครับคราวนี้เล่นเป็น Zerg จากภาคแรกนะอยู่ฝั่งขวาล่างนะครับผมส่วนฮอนโมโนเป็น Terran จากภาค2นะอยู่ฝั่งซ้ายบนนะครับผม ซึ่งอยู่ใน map Oceanborn นะฮะ มาดูกันนะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับหลังจากที่คุณฮอนโมโนได้คะแนนนำขึ้นไปแล้ว1แต้มนะฮะ ซึ่ง map นี้เนี่ยก็เป็น map ที่ อยู่ใน map pool ของ StarCraft 2 ใน map pool ปัจจุบันนี้นะฮะ ก็เป็น map จาก StarCraft ภาค 2 อีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่ตาก่อนหน้านี้ก็เป็น map ของภาค 2 ด้วยเช่นกันนะ ก็มาดูกันนะฮะแต่ว่าตานี้นี่คุณจีจีชินเนี่ยจะต้องจริงจังหน่อยนะเพราะว่าถ้าคุณฮอนโมโนชนะไปใน ตานี้นี่ก็คือเขาชนะเลยนะได้เข้ารอบนะครับแล้วตัวเองก็จะตกรอบนะ โอเคตรงนี้ฝั่งสีแดงนะครับเล่น pool นะ แก๊สแล้วก็ pool เลยนะครับผมไม่ลง hatchery ก่อนนะแต่ว่า ฝั่งสีแดงนี้ เนื่องจากว่าเล่นเป็นภาคแรกนะฮะมันถ้าหากว่าเจอ rush แบบเกมเมื่อกี้เนี่ยอาจจะ กันบ้านยากหน่อยนะไม่หน่อยอะกันยากเยอะเลยล่ะเพราะว่าไม่มี queen นะ ไม่มี unit queen ที่จะมาป้องกันบ้านเริ่มต้นได้นะช่วงเริ่มต้นช่วงต้นเกมได้นะฮะ ประมาณนี้ และในขณะเดียวกันฝั่งสีแดงเขาก็ลง base 2ต่อเลยนะตรงนี้สีน้ำเงินมาลง barrack มาทุย ลิ้นพันกันขออภัยนะ ลง barrack ตรงนี้นะแปลกๆนะฮะปกตินี่เขามักจะสร้างบริเวณ ramp กันนะ แต่ก็ช่างมันเถอะครับตอนนี้เขาสร้างเสร็จแล้วนะครับเปิดเป็น Reaper นะ เป็น Reaper Opener นะครับ Reaper นี่เป็น unit ที่เหมาะสำหรับการ scout แล้วก็ harassment นะในช่วงต้นเกมได้ดีมากๆเลยนะ อีกสักพักเนี่ยถ้าหากว่าลง Factory แล้วแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ รวมทับกันกับ unit Hellion เนี่ยอันนี้เนี่ยจะเป็น composition ที่ไวป่วงมากเลยนะเข้าไวออกไวนะแล้วก็ harassment ได้แบบดีอ่ะ ศัตรูก็จะลำบากหน่อยนะเพราะว่ามันเป็น unit เคลื่อนที่ไวไง นั่นแหละ Hellion กับ Reaper นะฮะแต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีแดงส่ง Zergling 1 2 3 4 ตัวนะครับ วิ่งมาจุดนี้ scout ดูนะว่าเขาจะทำ proxy เหมือนตาที่แล้วหรือเปล่านะดูแต่ว่าตรงนี้นี่เจอ Reaper นะครับ กระหน่ำเข้าไปเลยนะแตกหนึ่งนะฮะเรียบร้อยแล้วตรงนี้ว่าไงครับ Reaper วิ่งหนีสุดชีวิตเรียบร้อยครับสุดท้ายก็รอดนะฮะเลือดเหลือ15แล้วตรงนี้อะไรเนี่ย hatchery โอเคลง hatch เพิ่มนะครับเพราะฝั่ง สีแดงเนี่ยเล่นเป็นภาคแรกนะฮะ StarCraft 1นี่คือ hatchery ไม่สามารถสร้าง queen ได้ไม่มี queen ที่จะไปฉีดหนอนได้นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการสร้าง unit เพิ่มคุณก็ต้องใช้ คุณก็ต้องสร้าง hatchery เพิ่มนะ นั่นแหละมันจะลำบากตรงนี้แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับมาเจอโอ้โห แล้วฝั่งสีแดงเมื่อกี้ลง creep colony ไว้นะฮะแล้วก็กด cancel มาทำ body block ได้พอดีนะฮะ ทำให้ Zergling เนี่ยสามารถฆ่า Reaper ได้นะครับผม จังหวะแบบมันต้องเป๊ะจริงๆนะจังหวะเมื่อกี้ แล้วตอนนี้เขาก็ส่งเข้ามานะครับ6ตัวนะ จะตีคืนไหมน่าจะไม่ได้นะ เพราะว่าเจอ supply block ทางอยู่นะครับผมทั้ง supply ทั้ง command center orbital command เลยนะฮะ นั่นแหละครับ เข้า <coughs> ไม่ได้นะอูขออภัยครับ เข้าไม่ได้นะฮะ ต้องถอยกลับออกมาก่อนนะฮะณจุดนี้ ตรงนี้ยังไงครับกำลังขึ้น Lair นะฮะออกมาแล้วครับ Lair ตรงนี้ hatchery base สามนะครับ base 3นะฮะกำลังมานะครับแล้วตรงนี้ขึ้น Spire โอ้โห จะเล่นทัพอากาศแล้วนะฮะอย่างไวเลยนะครับอย่างไวเอ๊ะเล่นทัพอากาศอย่างนี้เราก็จะได้เห็น Muta อาจจะได้เห็น Guardian หรือ Devourer ก็ได้นะ มารอดูกันนะฮะแล้วตรงนี้ยังไง Hydralisk Den ทั้ง Spire ทั้ง Hydra นะฮะน่าสนใจนะครับผม จะเป็นยังไง ถ้าเป็นเกมภาคแรกสู้กันเองเนี่ยมันจะเป็น composition ที่ค่อนข้าง OP นะสำหรับฝั่ง Zerg นะครับผม มี Hydra แล้วก็มีMuta ด้วยนะประมาณนี้ แต่ว่าเนื่องจากว่า แมตช์นี้เนี่ยมันเป็นแมตช์ StarCraft 2ปะทะ StarCraft 1 นะ mechanic มันก็จะแตกต่างกันไปนิดหน่อยนะ ฝั่ง StarCraft 2 ฝั่งภาค 2 นี่ก็จะมี unit เยอะกว่านะ มีนู่นนั่นนี่ให้ใช้ มีของเล่นเยอะนะฮะ ประมาณนี้ Antennae อันนี้น่าจะอัปเกรด ระยะการมองเห็นของ Overlord ปะ อ๋อ ใช่จริงๆด้วยนะ ผมลืมนะฮะ อันนี้เนี่ยผมไม่ค่อย จดจำมันสักเท่าไหร่นะ แต่พออัพเสร็จปุ๊บนี่ก็โอ้มองเห็นได้ไกลขึ้นนะ ผมว่ามันกว้างมากเลยนะเอาจริงๆ แล้วตรงนี้อ่านยังไง Hellion เข้ามาแล้วนะฮะ เจอ Creep Colony โอเค จับแปลงร่างเป็น Sunken Colony เลยนะฮะ แต่ยังไง Zergling จำนวนพอหรือยังโอเคได้แล้ว แล้วตรงนี้มีการกด Hydra มาด้วยนะฮะ มี Scourge มา อ๋อ จะเล่น Scourge นี่เองนะ ตรงนี้ยังไงครับ Hellion เข้ามาตรงนี้โอ้ยโดนล้อมหน้าล้อมหลังเจอ Sunken Colony เสียบเข้าไปด้วย แล้วคันนี้รอดไหมรอดไหมรอดไหมไม่รอดนะ สุดท้ายก็แตกไปนะ โอ้โห Sunken Colony ออกมาได้ทันเวลาพอดีเลยนะจังหวะเมื่อกี้ ถ้าไม่ทันนี่ก็บันเทิงนะ ตรงนี้ Lurker Aspect เสร็จแล้วนะฮะ จับแปลงร่างเป็น Lurker ก่อนเลยนะ ตัวแรกนี้นะครับ ตรงนี้ก็กด Hydra มีอีก 4 ตัวนะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ว่าไงครับกำลังขึ้นอัปเกรดบวก1นะ พลังโจมตีกับพลังป้องกันให้กับทหารราบนะฮะ Infantry Weapon กับ Infantry Armor ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ประมาณนั้นแหละ และตรงนี้ base 3นะฮะ มาแล้วนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินนะ คุณฮอนโมโนนะครับ ส่วนคุณ GG ชินเนี่ยว่าไง Lurker ก็มาแล้วนะ แล้ว Lurker ภาคแรกนี่มันเคลื่อนที่ค่อนข้างเร็วนะฮะ แต่ตรงนี้ก็มี โอ้โห มีการมุดดินรอดักรอไว้เลยนะ เมื่อกี้มีเสียงรถวิ่งผ่านหน้าบ้านด้วยนะ ถ้าเข้าไมค์ก็ขออภัยนะ ตรงนี้ฝั่งสีแดงส่ง Zergling เข้าไปก่อนนะ ไม่ได้นะฮะ แล้ว Marine แค่ฝูง <coughs> Marine ฝูงแค่นี้นี่ เจอ Lurker นี่สู้ไม่ไหวแน่นอนนะ โดนเสียบตายหายกฝูงได้เลยนะครับเนี่ย แล้วตรงนี้ยังไงครับ สีแดงคุณจะเสี่ยงนะฮะ โอเค ไม่เสี่ยงครับ ถอยกลับบ้านมาก่อนนะฮะ แต่ผมชอบโมเดลนี้มากเลย โมเดล Zergling อ่ะ อันนี้เป็น custom model นะ โอเคอ่ะ ฝั่งสีแดงนะฮะลง base สีนะครับส่วนฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ก็ กลับบ้านใช่ไหมกลับบ้านหรือยังอ๋อยังไม่กลับนะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เดินมาฝั่งนี้แล้วก็จะเจอกับ Zergling ที่ ยืนรออยู่ณจุดนี้นะครับผม Combat Shield มาแล้วเรียบร้อยนะฮะ Marine ได้เลือดเพิ่มมา10หน่วยนะเป็น55นะครับทั้งหมด base 3ลงแล้วตรงนี้สร้าง missile turret สร้างไว้ทำไมครับเนี่ย เอาไว้สอย Overlord นะฮะ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าฝั่งสีน้ำเงินเขาเห็นหรือยังโอ้สีน้ำเงินยังไม่เห็นนะ ยังไม่เห็น spire แต่ว่าเขาเห็น Scourge แล้วนะฮะเขาก็เลยสามารถเดาได้นะครับว่าฝั่งสีแดงเนี่ยน่าจะเล่น Muta ด้วยนะก็เลยสร้างป้อมสอยมารอไว้เลยนะ ตรงนี้ Overlord โอ้โห speed Overlord อย่างเร็วเลยนะอย่างเร็ว แล้วตรงนี้อะไรเนี่ย Queen's Nest นะ Queen Nest เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะสร้างไว้เพื่อที่จะ อัปเกรด Lair ให้ขึ้นเป็น Hive นะ ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยใช้ Queen กันหรอกครับภาคแรกนะ เพราะว่าจริงๆนะ Queen มันไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะฮะ <laughs> ตรงนี้ยังไงครับ Lurker egg มาเพิ่มอีก2ตัวนะฝั่งสีน้ำเงินกะจะเข้าจุดนี้แต่ก็เข้าไม่ได้นะครับเจอ Lurker นะต้องถอยออกมาก่อนนะครับจังหวะนี้เพราะถ้าเข้าไปนี่คือละลายหมดทั้งฝูงแน่นอนครับ โอ้โห เสียงมอไซค์ดังจัง แต่ก็ห้ามเขาไม่ได้นะฮะอ่ะ ตรงนี้ฝั่งอู้สีน้ำเงินขึ้นบวก2ต่อเลยนะอย่างเร็วเลยนะครับอย่างเร็ว แต่ตรงนี้ว่าไง Queen's Nest ยังไม่ได้อัปเกรดอะไรโอเคชัดเจนก็คือไม่ได้เล่น Queen นะแค่เอามาเปิด Tech Hive เฉยๆนะนี่ไงมาแล้ว โอ้โหแล้วโมเดลมันทับกันน่ะมันไม่สวยอ่ะ โอเคช่างมัน ตอนนี้ว่าอย่างไรต่อครับฝั่งสีน้ำเงินไม่เข้านะสีแดงก็เลยเข้าแทนนะครับผมตรงนี้ส่ง Zergling ฝูงใหญ่มานะครับน่าจะมาทำ harassment แต่ว่าเจอ Hellion โอ้โห มีทั้ง Hellbat ด้วยนะ Hellion Hellbat จริงๆมันก็อยู่ในตัวเดียวกันนั่นแหละ แค่สลับโหมดนะแล้วก็มีGhost มาด้วยนะครับเอามาทำ snipe นะฮะเล็งไปที่ตัว Lurker นะครับ นั่นแหละครับ จริงๆ Ghost เนี่ยมันเป็น unit Spellcaster ที่เป็น Anti Spellcaster ด้วยนะเพราะว่ามันมี skill EMP นะ แต่ว่า EMP เนี่ยถ้าเป็น StarCraft 1 มันจะไปอยู่กับตัว Science Vessel นะ นั่นแหละครับ ยิง EMP ไปเพื่อสลาย Energy ทั้งหมดนะฮะแล้วก็ทำ damage ให้กับโล่พลาสมาของโปรตอสน่าจะ100หน่วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีแดงเพิ่งจะอัปเกรดขึ้นบวก1นะครับ โอ้โหฝั่งสีน้ำเงินนี่เขาจะขึ้นบวก2ไปแล้วนะฮะ โอเคอัปเกรดตามหลังนะฝั่งสีแดง แต่ก็มาดูกันฮะมันก็ขึ้นอยู่กับการวางแผนนะครับผม ตรงนี้ได้ฤกษ์นะครับลง base 5ต่อเลยนะฝั่งสีแดงนะครับผมแล้วตรงนี้คุณมาสร้าง creep colony ไว้ไกลจังเลยครับผม โอเคตรงนี้สร้างเป็นสปอร์นะฮะ spore colony โอเคกำลังมาแล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็ไหลเข้ามานะครับมี Ghost วิ่งนำหน้าเลยนะฮะ ภาวะผู้นำ <laughs> ใช่หรือเปล่าตรงนี้เข้ามาก็เจออีกนะฝั่งสีแดงเห็นแล้วนะครับกองทัพส่วนใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับมี Defiler โอ้โห Defiler นี่ต้องอัปเกรด Plague นะฮะอ้าว Defiler เมาอยู่นี่นี่เองอ่านว่าเมาหรือมอนนะอันนี้จำไม่ได้ โอเคขออภัยนะครับผมตรงนี้ระเบิดตู้มเรียบร้อยครับได้ตังค์คืนมา19 snipe ตัว Lurker ไปสแกนดูเลยนะยังไงก็ต้องสแกนแล้วโอ้โห Dark Swarm เน้นๆเลยครับตรงนี้ศึกใหญ่มาก คือ Dark Swarm เนี่ยจะทำให้ unit โจมตีระยะไกลของศัตรูเนี่ยยิงไม่ได้นะ ทำ damage ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นฝั่งสีแดงเนี่ยเวลาที่กาง Dark Swarm แล้วจะต้องล่อกองทัพให้ฝั่งสีน้ำเงินเข้ามาอยู่ในหมอกนี้ให้ได้นะ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับแล้วโอ้โหมี Defiler ตั้ง3ตัว มันก็เปรียบเป็น Infestor ของภาคแรกแหละนะ ตรงนี้นี่ยังไงครับสแกนดูเลยนะฮะ โอเคเจอ Lurker มาอีก2ตัวแล้วยังไงฝั่งสีแดงโอ้โหส่ง Zergling เข้าไปอย่างนี้ต้องรุมแทะ Ghost ก่อนนะครับ Ghost เอ้าโดน body block เรียบร้อยครับล้อมหน้าล้อมหลังแตกสิฮะลักษณะนี้ Lurker อ่ะย้ายตำแหน่งนะครับ Defiler ตอนนี้ก็อันนี้น่าจะเป็นไม่น่าใช่ custom model นี้เป็นโมเดลจาก ภาค2เลยนะ Defiler อยู่ในNova Covert Ops นะ ตรงนี้ยังไงครับเอาแล้ว Ghost แตกกลุ่มเอ้ยยังไงครับเนี่ยอู้โดนรุมแทะกระหน่ำ summer sale เข้าไปอ๋อ กะจะกลับบ้านนะแต่ว่าฝั่งสีแดงเขาส่ง Zergling มาพอดีนะครับแล้วก็เข้ามาตรงนี้ก็โดนย่างสดไปนะส่วนกองทัพใหญ่นี่ก็เข้ามาที่ base 5นะครับเพิ่งจะสร้างเสร็จเลยนะฮะ Plague research Plague เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะโยนเลยครับโยน Plague เลยฮะแต่ว่า Plague เนี่ยมัน skill มันโดนพวกเดียวกันด้วยนะเรียบร้อยครับโอ้โหแดงเถือกเลยนะจังหวะนี้ เฮ้ยเขาทำดีมากเลยอะ เป็นเอฟเฟกต์สีแดงๆแบบนี้ มันเอฟเฟกต์เลือดกระจุยกระจายนี่หว่าอ๋อมันก็คือโมเดลเลือดนั่นแหละ แต่ว่า skill นี้นี่จะทำให้เลือดนะ พลังชีวิตนี่ลดลงเหลือแค่1นะและสามารถ ใช้เขาเรียกว่าอะไรนะคือมันจะไม่มีผลต่อ plasma shield ของ Protoss ด้วยนะ ก็คือมันจะไม่ลด shield แต่มันจะไปลดเลือดเลยนะครับ นั่นแหละแต่ว่าต้องใช้ให้ดีนะครับแล้วก็ถ้าเล่นสู้อย่างนี้เนี่ยก็จะเป็นการทำให้ Medivac นี่ Energy หมดได้นะฮะอุ้ย Ultralisk มาแล้ว ฝั่งสีแดงนี่เขาเล่น ทุก tech เลยนะเนี่ย tech ทุกสายเลยนะฮะเหลือแต่ Muta นะครับผม โยน Plague เข้าไปอีกนะฮะจังหวะนี้แล้วไงครับ Hydra โอ้ยืนหยัด แต่ว่า Marine นี่ยิงไม่เข้านะแต่ว่าพวกอาวุธAOE อย่าง Hellbat นี้ยิงโดนอยู่แน่นอนนะยิงโดนแน่นอนนะครับผม Anabolic Synthesis เพิ่มความเร็วของ Ultralisk ยังไงโอ้โหเร็วมากแล้วตรงนี้ยังไงครับโอ้โหโดน Plague ครับอีกเรียบร้อยครับ Dark Swarm อย่างเดือดเลยฮะแต่ว่าอย่าลืมนะครับ Ghost เขามี skill snipe นะฮะแล้วก็โอ้โหซักเอ้ยทำไมมันหมุนติ้วๆอย่างนี้ล่ะเนี่ย เฮ้ย what the fuck โอ้สรุป Ultralisk สร้างออกมาแตกหมดเลยนะฮะ ไม่คุ้มเลยนะครับจังหวะนี้อันนี้อะไรเนี่ย อัปเกรดให้ Overlord ขนส่งได้ทำไปทำไมครับ มันไม่มีความจำเป็นแล้วจังหวะนี้โยน Plague เข้าไปเองนะฮะ โรคระบาดนะฮะ Ventral Sac อ๋อ complete โอเคตรงนี้ แต่ว่า Defiler นี่ข้อดีตรงที่มันมี skill Consume นี่แหละ สามารถเขาเรียกว่าไงนะกิน unit พวกเดียวกันเพื่อเพิ่ม Energy นะ ซึ่งความสามารถนี้ก็ตกไปอยู่กับ unit Viper ในเกมภาค 2 นะ แต่ว่า Viper นี่มันจะเป็นการดูดเลือดสิ่งก่อสร้างนะ แล้วตรงนี้อะไรเนี่ย โอ้โห ฝั่งสีแดง เอาอย่างนี้เลยครับ ทั้ง Zergling ทั้ง Ultralisk โอ้โห โดน snipe ไปสิครับลักษณะนี้ ไม่รอดอยู่ดีนะฮะ อย่างดุเดือดนะครับ ลุม snipe เลยครับ เรียบร้อยครับ ร่างแหลกไปนะ ลอยขึ้นสู่ด้านบนนะ เนี่ยผมชอบ map นี้อย่างหนึ่งแหละ ตรงที่เศษซากพวก Ragdoll มันแบบมันลอยขึ้นด้านบนนะ เหมือนแบบว่าคุณสู้กันอยู่ใต้น้ำอะไรเงี้ย แล้วเศษซากลอยขึ้นไปเหนือน้ำผิวน้ำอะไรเงี้ย มันก็ฮาดีแล้วตรงนี้ไงครับ โยน Dark Swarm เลยฮะ เอ้า Defiler แตกเรียบร้อยโดน snipe ไปนะ ตรงนี้ฝั่งสีมันก็ต้องลงมาเคลียร์นะฮะ แต่ดูทรงแล้วนี่ฝั่งสีแดงนี่ ค่อนข้างเสียเปรียบนะฮะ เพราะฝั่งสีน้ำเงินกองทัพเขาพร้อมมากนะฮะ แล้วที่สำคัญคือตอนนี้ damage เขาบวก3ไปแล้วนะ ฝั่งสีน้ำเงินเนี่ย damage กองทัพ bio ของเขาอะ แต่ว่าฝั่งสีแดงนี่ยังอยู่ที่บวก2อยู่เลยนะฮะ แล้วตรงนี้ อ๋อ เอามา drop Lurker นี่เองนะฮะ อัปเกรด เอามา drop Lurker แล้วก็ drop ลงไปแล้วยังไงครับ Ultralisk ด้วยนะ Lurker ต้องมุดดินครับ ไม่งั้นโจมตีไม่ได้นะฮะ ตรงนี้ เอาอย่างนี้เลยนะฮะ เข้ามาป่วนในบ้านอย่างนี้เลยนะครับผม เรา SCV ทั้งหมดตายไป 21 ตัวนะครับผม ส่วนฝั่งสีน้ำเงินไม่สนใจนะครับ จะบุกคืนแล้วนะฮะ โอ้โห base trade นะฮะ ยอมแลกฐานเลยนะครับผม ตรงนี้ยังไงฮะ Zergling ฝูงใหญ่เข้ามาก็โดนเผาเรียบร้อยครับ แตกไปนะ Ultralisk ไม่รอดนะฮะ ตรงนี้ Sunken Colony ทำหน้าที่ได้ดีมาก ขออนุญาตซูมออกนะ แต่ว่าเวลาซูมออกแล้ว frame rate จะตกหน่อยนะ <laughs> โอ้โห ดุเดือดเลือดพล่านแล้วยังไงครับ จังหวะนี้ฝั่งสีแดงไปถึงไหนแล้วครับ ก็ทำ damage ไปได้ นิดหน่อยแต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินจะทำได้เยอะกว่านะ อ้าว เข้ามาเจอ Tech Building แล้วฮะ สิ่งก่อสร้างทางเทคโนโลยีนะฮะ Hydralisk Den Spine นี้โดนแน่นอนครับผม แต่คิดว่าน่าจะรอดอยู่เพราะว่าตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินเขายกพลขึ้นมาที่จุดเกิดแล้วนะฮะ base 1นะครับ เรียบร้อยครับผม เข้ามาที่ base หลักแตกนะฮะ ไม่รอดนะครับ Ultralisk ออกมาก็โดน กระหน่ำยิงเข้าไปนะ ไม่ไหวนะครับผม โอ้โห แล้วฝั่งสีแดงยังไงเหลืออะไร เอ้า ไปหมดแล้ว อู้ สีนี้ ฝั่งสีน้ำเงินคุณฮอนโมโนสามารถป้องกันบ้านไว้ได้นะฮะ ในขณะเดียวกันก็บุกได้ด้วยนะ เรียบร้อยครับ Hydra แตก Spire แตก กดยอมแพ้ไปเลยนะฮะ GG ชินนะฮะ โอ้โห ถ้าไม่ยอมแพ้นี่ก็แปลกแล้วนะฮะ เจอไปสักขนาดนี้นะครับ สรุปคุณฮอนโมโนก็ชนะไปด้วยคะแนน 2-0 นะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ